สวัสดีครับผมโจ้นะครับโจ้ตัวไหนวันนี้เราก็อยู่อยู่กันที่อู่ของพี่เอกนะครับวิจิตรคอล่าแล้ววันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ช่วงล่างตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเป็นกันโคลงหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ยืนอยู่กับผมก็คือพี่ดี้จะให้พี่ดี้มารบกวนแนะนำอ่าผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็พวกหลักการทำงานแล้วก็ประโยชน์รวมถึงการติดตั้งด้วยครับ
ครับ ก็ ตัวกันโคลงตัวนี้นะครับ ก็คือมันดีไซน์เป็นแบบ full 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 set ในการยึดก็คือทั้งหมดก็คือหน้าที่หลักๆกันโคลงมันก็คือชื่อมันก็โดยตรงก็จะบอกอยู่แล้วว่า
ครับผม
มันจะช่วยในการถ่าย การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยฮะจะ support ได้ดีมากขึ้น
อืม
การทรงตัวดีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ คือลดอาการโคลงตัวของรถนะครับรถ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
body roll ครับ
ให้ให้ดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้ส่วนในส่วนโต๊ะมันก็จะรับเต็มที่ในในส่วนที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ
อืม
ตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว support ในการรับรับแรงกระแทกผ่านลูกยางทั้งหมด
อืมครับผม
ด้วยกับกันโคลงอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีความ
ครับ
soft แล้วก็มีความหนึบไปในตัวที่ไม่มีความกระด้างอยู่สามารถติดรถรถรุ่นอะไรได้บ้างก็จะมีรถเกือบทุกรุ่นในบ้านเราที่ที่เป็นคานแข็ง
ครับผม อ่า
อ่าที่เป็นพวกคานบิดก็จะเป็นพวกโตต้าก็ Vios Yaris
ครับผม
เอ่อทั่วไปอัลติสอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจ๊สเจิร์กอะไรเงี้ยก็ได้หมด
คือจะเน้นไปที่รถที่ช่วงล่างหลังเป็นคันแข็งใช่ไหมครับ
อ่าใช่คานแข็งครับเพราะว่าดีไซน์ดีไซน์นี้จริงๆคือในในไทยยังยังไม่มี
อ๋อครับผมเป็นที่นี่เป็นเจ้าแรกเลย
ที่ที่เป็นที่เป็นดีไซน์ใช่ที่เป็นดีไซน์เป็นแบบยึด full set ทุกจุด
ครับ
ครับ
ทีนี้จุดยึดก็จะมีทั้งหมดอ่าสี่จุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสี่จุดหลัก
ก็คือจะมีตัวนี้จะยึดใต้ฐานสปริง
ๆครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนจะมี U clamp คือจะ clamp กับตัวคันแข็งเลย
ครับคานกลาง ครับผมส่วนก็จะมีมีมีบูชก็จะมีสอง
ส่วนบูชครับ
type
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลือกว่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่น เอ่อ soft หน่อยหรือจะ hard ก็ราคาก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับวัสดุของลูกยางที่ใช้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นลูกยางดำทั่วไป
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลูกยาง ยู ดี เทน ก็คือจะหนึบกว่าอายุการใช้งานก็จะทนกว่า
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งกันโคลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดสอบนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทดสอบเนี่ย ผมอยากจะอธิบายที่มาที่ไปนะครับ รวมไปถึงหลักการทำงานของกันโคลงตัวนี้ก่อนนะครับ รถยนต์ช่วงล่างคานแข็งบางรุ่นเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เหล็กกันโคลงที่เขาติดมาให้จากโรงงานเนี่ย มันมีขนาดเล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยลดอาการโคลงตัวได้ค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกรถอ่าแฮชแบ็กนะครับ ซึ่งมี ซี จี สูงกว่ารถปกติเนี่ย มันจะมี body roll ที่เยอะกว่ารถซีดานโดยทั่วไปนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งกันโคลงเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นกันโคลงแบบ full set ติดตั้งทั้งหมดสี่จุดนะครับ อ่า แล้วก็ติดตั้งง่ายมากครับ ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนี้เราจะไปทดสอบกันนะครับว่ากันโคลงตัวนี้เนี่ยสามารถลดอาการโคลงได้มากน้อยแค่ไหน ชมกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า กันโคลงแบบ full set เนี่ยสามารถ ลดอาการโคลงตัวได้จริงนะครับ แล้วก็ลดได้เยอะด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงประมาณความเร็วต่ำถึงความเร็วปานกลางนะครับ รวมไปถึงการเปลี่ยนเลนแบบฉับพลันนะครับ ก็คือการโยกซ้ายขวาแบบทันที ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นการ อ่าจะเป็นจังหวะที่รถมันเกิดการถ่ายเทน้ำหนักมากที่สุดนะครับ ก็ เห็นความแตกต่างได้ค่อนข้างชัดเจนระหว่างการใส่กันโคลงกับไม่ใส่กันโคลง รถผมใส่สตรัทปรับเกลียวนะครับ ก็มันก็จะแข็งกว่าช่วงล่างเดิมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถช่วงล่างเดิมนะครับ แล้วก็มาใส่กันโคลงชุดนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเห็นความแตกต่างได้ชัดกว่านี้อีกนะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้รถช่วงล่างคานแข็งนะครับ แล้วอยากเพิ่มสมรรถนะให้กับช่วงล่าง อยากลดอาการโคลงตัวของรถนะครับ อยากเข้าโค้งได้มั่นใจขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ากันโคลงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ